สงกรานต์ครับพี่น้อง ถึงจะไม่อลังการ เหมือนในกรุงเทพนะครับ แต่เป็นแถวแถวบ้านนอกก็โอเคนะครับพี่น้อง แถวบ้านนอกก็โอเคครับ ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่ แถวภาคอีสานก็โอเคพี่น้อง ปีนี้สงกรานต์นะครับ ปีไหนจะปีไหนก็สนุกพี่น้องภาคอีสาน ปะแป้งผู้สาวพี่น้องปะแป้ง อากาศร้อนๆ